แม่ ป๊าดติโท ป๊าดติเท ป๊าด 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 เห็ดกอเมืองนอกจ้ะพี่น้อง อันนี้มันเฒ่าแล้วทุกคนเอ้ย อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ทุกคนเอ้ย พุ้นน่ะ คนดู กอใหญ่มาก เห็ดกอแดงจ้าทุกคนเอ้ย น่ะ นี่จ้า ได้แล้ว แล้วก็แป้งเจอ เห็ดกอแดง เห็ดน้ำหมาก ป๊าด กอสาม สามกอเลยจ้ะ นี่ ดอกแรกแหกหมาน แม่นดอกแรก ดอกสอง ดอกสามนะ ดอกที่สอง กอใหญ่แฮงทุกคนเอ้ย ขาพอได้อยู่ ขาเน่าทุกคนเอ้ย เน่าล่ะ อ่ะ บ่ได้ เอาดอกนี้ก็ได้อ่อนๆ นะคะ ว้าย บ่อ่อนเลย ว้าย เสียดายแท้ อันนี้เน่า ดอกเดียว ทุกคนตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน โอ้ นี่ไง นี่ อ้าย ดู ดอกน้อย นี่จ้ะ กอแดงน้อย นี่ตรงนี้อีกทุกคน นี่ ตรง ขาพอได้อยู่ เจอนี่อีก อันนี้แก่แล้วไว้ค่ะ นะทุกคนค่ะ ไปอีกเฮ้า พ้อเห็ดกอเลยจ้ะ กอหลายคัก นี่จ้า พุ้นอีกพุ้น พุ้นอีกค่ะทุกคน เห็ดกองามๆ สวัสดีค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ แป้งเจอเห็ดกอสวยๆ นี่จ้ะ เห็ดกองามๆ เลยค่ะ ทุกคนเอ๋ย เห็ดกองามๆ นี่ค่ะ เออ พุ้นนะ ว้าย ดอกงามแฮง อันนี้สมบูรณ์คัก อันนี้ลูกน้อยเขานะ นี่มาดูไกลๆ เด้อ พุ้นนะ มาดูไกลๆ นะคะ นี่นะ นี่จ้ะ เดี๋ยวผ่านไปเอาอันนั้นอีก เจออีก พุ้น พุ้นนะทุกคนเอ้ย อันนี้งามแฮง นี่แหละจ้ะ ตระกูลอย่างเงี้ยกินได้หมดค่ะทุกคน ขาสวยอยู่นะ ไป หุ่นเจอพุ้นอีก ไปไป ทุกคนเอ้ย งามแฮง กอหลายกระดอ นี่แต่กองามๆ แว่นตา โทษทีเมื่อกี้ตัดไป คุณพ่อโทรมา ปู่กับย่าเขามารับน้องไปแล้ว เดี๋ยวแป้งจะไปหาคุณพ่อแล้วเราลงไปหาเห็ดมันปูกัน ป๊าด ป่าดงเห็ดกอแดงค่ะทุกคนเอ้ย หลายกระดอนะ เอามาตัดขาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อกี้เก็บไม่ได้ตัดขา เดี๋ยวเอามาตัดขาให้เรียบร้อยก่อน โอเค เนี่ย ก็พอได้อยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวขา มันแห้งแล้วมันติดนานมาก โอ้ย ขาเน่านะ เนี่ย ตัดแล้วเหลือแค่นี้แหละ โอเค พอได้อยู่ จะเป็นนึ่งกินอยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราอย่าไปปัด อย่าไป แม่ว่าล้างแล้วก็จับนึ่ง จับต้มแล้วค่อยมาหั่นดีกว่า แล้วไม่เสียหายนะ กอบักเอฟ กอใหญ่แฮง ไป ไป คนดูดิ ดอกอ่อนๆ อะ กอแดงน้อย งามแท้งามว่า นี่จ้า ขามันจะเป็นอย่างนี้แล้วอะ เอาแต่ดอกไปกินก็ได้ อันนี้ก็ใช่ แต่ว่าแป้งไม่กล้าหรอก แยกไม่ออก แล้วแป้งเห็นเห็ดมันปูนะ เนี่ย โอ้ ใช่จริงด้วย ต้องเดินดูป่านี้ก่อนนิดนึง เห็นอยู่นะ อุ๊ย ไอ้ตัวนี้มัน ให้เห็นอีก ให้เห็นอีกนิดนึง หันมาทางนี้ จ้า นี่ค่ะ เอาก่อนนะ คุณพ่อเรียกแล้ว นี่ค่ะทุกคน มืดแล้ว เดี๋ยวแป้งเก็บไปตัดขาที่บ้านนิดนึงเนาะ จ้ะ สวย ทุกคนสวยมาก ดูดีๆ เด้อ นี่นะ พุ้นนะ พี่น้องเอ้ย งามแฮง พอได้เล็มอยู่เลยพี่น้อง เห็ดกอแดง เห็ดหน้าแหล่ ไปแล้ว งอนเห็ดไม่มี ไปแล้ว ไปแล้ว Vad vill du? Ingenting. Det ser så sur ut. Det. เห็ดน้ำหมากหลายๆ ทุกคนเลย เห็ดน้ำหมากหลายๆ ทุกคนเลย เห็ดน้ำหมากงามหลายทุกคนเอ้ย ทุกคนอีกแล้ว สวยๆ ดอกสวยๆ Vad sa du? Krämla? Okej. Ta det.
Ganska fint som över också. Jag måste ta och göra en reel.
Ja, okej, du ska plocka.
All right, idag blev det lite lingon och lite blåbär som du ser och även lite svamp där framme.